ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างแพทเทิร์นกันนะคะ โดยเราจะทำก้นกระเป๋าก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ โดยเราจะทำยังไงเนาะโอเคเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรานะคะพับกระดาษหากระดาษมา1แผ่นนะคะ แล้วก็ทำการพับ ครึ่งแบบนี้นะคะ พับเป็นแนวนอนนะคะ แบบนี้ปึ๊บ พับครึ่งนะคะ แบบนี้ พับครึ่งเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะเราก็ ตีไม้บรรทัดขึ้นไปนะคะที่ วัดความสูงขึ้นไปนะคะ เอากึ่งกลางเลยเนาะ พับครึ่งเสร็จแล้ว วัดจากส่วนนี้ค่ะ วัดตีขึ้นไปค่ะที่ 9.5 เซน นะคะ อันนี้เป็นขนาดตัวอย่างนะคะ ที่อุ๋ยทำให้ดูเนาะ วัดขึ้นไปค่ะที่ 9.5 เซน แล้วก็ทำการมาร์กไว้ นะคะ ตีเลยก็ได้อย่างนี้นะคะ 9.5 เซนนะคะ พอได้กึ่งกลางอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำความสูงตรงนี้นะคะ เราวัดขึ้นไป 9.5 เซน ความกว้างตรงนี้นะคะ เราจะทำให้ได้อยู่ที่ ความสูงนะคะ หรือความกว้างหรือความยาวนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ เราจะทำให้อยู่ที่ 22 เซนนะคะ ดังนั้นเราต้องแบ่งนะคะ จากตรงนี้หารครึ่งนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ 22 เซนก็จะเป็นที่ 11 เซนนะคะ ครึ่งหนึ่งอะวัดจากกึ่งกลางนะคะ วัดนะคะ ตรงนี้จากตรงนี้นะคะอยู่ที่ 22 เซนนะคะ ก็ เอากึ่งกลางของ 22 ก็คือ 11 เซนใช่ไหมคะ ก็อยู่ตรงเส้นนี้ตรงกลางนะคะ จากนั้นเราก็มาร์กไว้22 นะคะ จากนั้นเราก็ ตีขึ้นไปนะคะ เราก็ตีด้านบนเชื่อมหากันนะคะ ก็คือ 9.5 เซนแบบนี้ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำโค้งมนตรงนี้กันนะคะ โดยใช้ถ้าคนไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ถ้วยก็ได้เรามีเนาะ แต่ถ้าคนมีไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ ปากนกแก้วแบบนี้ก็ทำได้เลยนะคะ ก็ทำโค้งมนเลยว่าจะทำ เท่าไหร่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตีอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ ตีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันโค้งมน ปึ๊บแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วก็ทำโค้งมนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะมาทำการทำนะคะทำการเผื่อเย็บนะคะเราได้แล้ววงกลมเสร็จแล้วเราก็ทำการเผื่อเย็บนะคะ โดยแต่ละส่วนจะอยู่ที่เผื่อเย็บเนี่ยจะอยู่ที่ 0.75 เซนนะคะ เราก็เอาไม้บรรทัด นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนี่ mark ไป ทำการเผื่อเย็บเนาะแล้วก็ mark ไปเรื่อยๆ หลังจากที่เรานะคะทำการตีเส้นเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะด้านนอกนี่คือเส้นเผื่อเย็บเนาะก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ทำการตัดได้เลยนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดตามเส้นเผื่อเย็บเลยนะด้านนอกนะคะ เรานะคะทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เนาะแล้วมากางออกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำการวัดนะคะเส้นด้านในตรงนี้กันนะคะปึ๊บตรงนี้นะเพื่อที่จะอะไรนะคะเพื่อที่จะหานะคะส่วนของชิ้นหน้านั่นเองนะคะแบบนี้นะคะซึ่งเราจะทำการตัดในชิ้นต่อไปนั่นเองนะคะก็คือให้เราวัดก่อนค่ะว่าก้นกระเป๋าเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะคะจนถึงตรงนี้นะคะมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเราจะใช้สายวัดนะคะในการวัดนะแบบนี้นะคะโดยการวัดตั้งลงไปนะคะแบบนี้ตรงนี้นะคะตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะเส้นด้านในนะคะเราจะวัดจากเส้นด้านในนะคะเราก็ไล่ลงไปเรื่อยๆเอาสายวัดตั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะคะให้ตรงเส้นนะคะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง ปลายนี้เลยนะคะ จนถึงปลายนี้นะคะซึ่งปลายนี้อุ๋ยได้อยู่ที่ประมาณ33เซนนะคะด้านนี้นะจนถึงตรงนี้นะคะอยู่ที่33เซน หลังจากที่เราวัดเส้นรอบวงได้แล้วนะคะตรงนี้นะคะก็เท่ากับ33นะคะให้เอา33หาร2ค่ะจะเท่ากับ 16.5 นั่นเองนะคะจะเท่ากับ 16.5 นะคะก็คือ33เซนนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเอา 16.5 นี้ค่ะไปทำการสร้างแพทเทิร์นในส่วนของชิ้นหน้ากันโอเคไปทำกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำการสร้างแพทเทิร์นชิ้นส่วนด้านหน้ากันแบบนี้นะคะเริ่มเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเริ่มเลยหากระดาษมา1ชิ้นแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการพับครึ่งแบบนี้นะคะพับครึ่งเป็นแนวตั้งนะแบบนี้นะคะปึ๊บกรีดกระดาษให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะมาทำการวัดนะคะ โดยนะคะวัด ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะคือความกว้างตัวนี้ที่เราหาไว้นะคะ ครึ่งหนึ่งของ33ก็คือ 16.5 นั่นเองนะคะที่เราทำไว้นะคือ 16.5 เราก็วัดจากขอบด้านนี้ที่เราพับค่ะเข้าไปที่ 16.5 เซนนะคะ มาร์กไว้นะคะ 16.5 นะคะ ตีหลังจากที่เราตีเข้าไปนะคะ 16.5 เซน 16.5 เซนนะคะอุ๋ยจะตีความสูงขึ้นไปที่24 เซนเลยนะคะ24 เซน จากนั้นเราก็ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลย การตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะวัดจากขอบริมตรงนี้ค่ะเข้ามาที่6เซนแล้วก็ทำการ mark ไว้นะคะ6เซนอย่างนี้นะคะตีเข้าไปนี้นะ6เซนแล้วก็ mark ไว้นะคะจากนั้นเราก็ตีลงมาค่ะจากตรงนี้นะคะลงมาที่ 1.5 เซนนะคะตีลงมา 1.5 นะคะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ตีเข้ามาค่ะ ตียาวเข้ามาตรงนี้นะคะ แบบนี้ นี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะตีจากตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้6เซนเรา mark ไว้เราจะตีจากตรงนี้ค่ะเข้ามานะคะที่5เซนนะคะ ตีต่อไปนะคะ5เซน แล้วก็ mark ไว้ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะคะ5เซนแล้วก็ mark ไว้ ตรงนี้ไปตรงนี้นะคะ5เซนแล้วก็ mark ไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะตีเส้นลงมานะคะ ที่เรา mark ไว้5เซนตรงนี้ที่2เซนนะคะ ตีลงมา2เซนแบบนี้ นะคะ2เซนตีเชื่อมลงมา2เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะตีตรงนี้ ต่อไปจนตีตรงนี้ค่ะไปจนถึงเส้นทั้งหลังเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะปุ๊บวาดตรงนี้ลงมาที่2เซนแล้วก็ลากตรงนี้ไปถึงเส้นด้านหลังนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ๋ยจะทำการเผื่อเย็บด้านข้างนี้นะคะ ที่ 0.75 เซนนะคะ ก็วัดเผื่อเข้าไปนะคะ เส้นด้านข้างนี้ที่ 0.75 เซนแล้วก็ mark ไว้ นะคะ ตีไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นเผื่อเย็บนะคะ ที่ 0.75 เซนเราก็ตีไปเลย นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ปึ๊บตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็ตีออกมาที่ 0.75 เซนนะคะ ตรงนี้ตีเกินนะ เอาแค่ตรงนี้นะคะ วัดจากแค่ตรงนี้นะคะ ลงมาเนาะแค่ตรงนี้ 0.75 เซนนะคะ จากนั้นนะเดี๋ยวเราอันนี้จะเป็นเส้นเผื่อเย็บนะคะ ที่อุ๋ยตีออกมาที่ 0.5 เซนนะโอเค จากนั้นเราก็ทำการตัดได้เลยนะคะ หลังจากที่เราทำการตัดเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กางออกมาค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ ชิ้นส่วนด้านหน้านะคะ ซึ่งทำการเผื่อเย็บด้านข้างไว้เรียบร้อยแล้วคือตรงนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับชิ้นส่วนด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำตัวฝากระเป๋ากันต่อเนาะ ฝากระเป๋านะคะก็คือแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้ตัด นะคะ ก็คือความกว้างนะคะจะอยู่ความสูงนะคะอยู่ที่10เซนก่อน ปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่5เซนนะคะ แบบนี้ อันนี้คืออุ๋ยรวมเผื่อเย็บแล้วเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยอันนี้สามารถที่จะกะเอาเองได้เลยนะคะ อุ๋ยเอากว้าง5แล้วก็สูง10เซนแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ตีเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ กว้าง5สูง10นะคะ จากนั้นเราก็มาทำโค้งมนตรงก้นนะคะ อาจจะใช้หลอดด้ายค่ะ ก็ ทำโค้งมนได้เลยแบบนี้ นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เอาหลอดด้ายอุปกรณ์ที่เรามีเนาะเนี่ยค่ะ ก็วัดไปเลย ก็ได้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ เราก็ทำการตัดได้เลยตามรูปแบบเนาะโอเค ตัดก่อนนะคะ เห็นไหมอันนี้ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ กว้าง 5 สูง 10 แล้วก็เอาหลอดด้ายค่ะวางทบลงไป นะคะ แล้วก็ตัดตามรูปแบบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการตัดนะคะ ฝากระเป๋าเรียบร้อยได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพทเทิร์นทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็คือชิ้นก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ชิ้นด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากระเป๋าเรียบร้อยแล้วสำหรับแพทเทิร์นในการทำกระเป๋าเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันต่อเลยค่ะ